ทุกคนรีวิวนะครับ ยิงขวดโซดาหนาๆนะครับ ขวดยังไม่มีการยิงนะ ไม่มีรอยร้าว ไม่มีรอยแตกกับกล็อกสิบเก้านะครับ ตัวนี้ขึ้นลำนะครับ โอ้โห นัดแรกเละนะครับ เหล็กทั้งกระบอกหนักเจ็ดขีดนะครับ ดูแมกกาซีนดิ อย่างเนียนเลยนะครับ จุได้เยอะนะครับ สิบกว่านัด กล็อกสิบเก้านะครับ สามารถติดไฟฉายเลเซอร์ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ไฟฉายของจริงนะครับ ไฟฉายนี่แพงกว่าปืน สามเท่านะครับ สเกลทุกอย่างสมจริง เอาไปปัดเงาได้ ยิงลูก หก มิลเซรามิก ลูกแก้วลูกเหล็กได้นะครับ อยากจะยิงขวดให้แตกนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นลูกแก้วนะครับ หก มิลแบบนี้นะ หาซื้อได้ตามร้านบีบีกันทั่วไปนะครับ แมกกาซีนหนักมากนะครับ เป็นเหล็กทั้งหมดเลย ดูตูดแมกกาซีนนะครับ สมจริงเนียนมาก ผมใส่ลูกแก้วไว้ สิบ นัดแล้วเนี่ย จะไปทำการทดสอบให้ดูนะครับ ก็ยังไม่มีร่องรอยการแตกนะครับ แล้วก็เป็นหลอดไฟนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เทสให้ดูกัน ตัวนี้มันไม่ได้ใช้แก๊สนะครับ ทุกคน มันชักยิงอะ แต่ว่าความแรงมันเอา เอาได้นะครับ ทะลุนะครับ นี่ หลอดไฟเล็กๆนี่แตกอยู่แล้ว อ่า ขวด หนึ่งนัด ไม่รู้กล้องจะเห็นชัดไหม แต่รู้ว่ามันแตกแล้ว มันจะเป็นรูนะครับ มันไม่ได้แบบแตกกระจุยกระจาย มันของจริงแบบนั้น สิบนัดเอาให้หมด อ่ะ หมดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ผมว่าราคาขนาดเนี้ย แล้วทำได้แบบเนี้ย ถือว่าคุ้มนะ นะ มัน มันไม่ใช่ของเด็กที่จะเล่นได้แล้วอะนะ เพราะว่ามันยิงขวดแตกแบบเนี้ย ถ้าโดนใบหน้าโดนเบ้าตานี่ก็แบบเนี้ยแหละครับ อ่ะ อันนี้ขวดไม่มีรอยแตกนะครับ เหล้าขาวนะครับ เดี๋ยวมาลองดูขึ้นลำนะครับ ทดสอบ นัดแรกก็รู้เรื่องนะครับ นี่ครับ ลองอีกสักนัด อ่ะ ยิงไม่โดน ขนาดอยู่ใกล้ยิงไม่โดน เอาใหม่ โอเค เอาเป็นว่าแตกนะครับเนี่ย รีวิวให้ดู สวยๆเลย สวยจริง นะครับ เป็นรูเลย สวัสดีครับ